อุทยานประวัติศาสตร์พิมายตั้งอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาประมาณ60กิโลเมตร ปราสาทพิมายสร้างเมื่อราวปลายพุทธศตวรรษที่16ถึง17และมีการก่อสร้างเพิ่มเติมในพุทธศตวรรษที่18เพื่อให้เป็นพุทธสถานลัทธิมหายาน หลักฐานที่บ่งชี้อายุสมัยของปราสาทพิมายคือ ศิลาจารึกที่พบด้านทิศตะวันออกของปราสาทประธานระบุศักราชตรงกับพุทธศักราช 1579 ถึง 1589 มีข้อความสรรเสริญพระพุทธเจ้าและพระราชานามศรีสุริยะวรมะ หรือพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งผู้ทรงนับถือพุทธศาสนาลัทธิมหายาน และจารึกที่กรอบประตูระเบียงคด ระบุศักราชตรงกับพุทธศักราช 1651 ถึง 1655 ได้กล่าวถึงการสถาปนากมรเตงชคตะเสนาบดีไตรโลกยวิชัย ซึ่งเป็นชื่อของรูปเคารพในพุทธศาสนาลัทธิมหายานและมีชื่อวิมายปรากฏอยู่ด้วย คำว่าพิมายนั้นปรากฏเป็นชื่อเมืองในศิลาจารึกที่พบในราชอาณาจักรกัมพูชาหลายแห่ง แม้รูปคำจะไม่ตรงกันทีเดียวแต่เป็นที่เชื่อกันว่าหมายถึงเมืองพิมายอันเป็นที่ตั้งของปราสาทพิมายโดยเรียกว่าเมืองวิมาย หรือวิมายปุระ สิ่งก่อสร้างที่ประกอบขึ้นเป็นปราสาทพิมายนั้นมีแผนผังการก่อสร้างที่เป็นระเบียบได้สัดส่วน คือมีคูน้ำและกำแพงเมืองล้อมรอบและมีศาสนสถานอยู่กลางเมืองสัมพันธ์กับกฎเกณฑ์ที่ยึดถือปฏิบัติสืบติดกันมาซึ่งต้องใช้กำลังคนเวลาและความอุตสาหะอย่างสูง สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งศรัทธาอันแรงกล้าที่มีต่อศาสนาและแสดงถึงบารมีอันยิ่งใหญ่ของผู้สร้าง ปราสาทพิมายมีลักษณะการก่อสร้างที่พิเศษต่างไปจากปราสาทอื่น คือปราสาทส่วนใหญ่จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แต่ปราสาทพิมายหันหน้าไปทางทิศใต้ สันนิษฐานว่าโครงสร้างหันหน้าไปสู่เมืองพระนคร เมืองหลวงของอาณาจักรของเขมรโบราณ ปราสาทพิมายได้รับการบูรณะด้วยวิธีอนาสติโลซิสโดยมีนายแบร์นาร์ดฟิลิปโกลิเยนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสและศาสตราจารย์หม่อมเจ้ายาใจจิตรพงศ์เป็นผู้อำนวยการบูรณะเมื่อพุทธศักราช 2507 ถึง 2512 โบราณสถานที่ปรากฏอยู่ในกำแพงเมืองประกอบด้วย พลับพลาเปลื้องเครื่องตั้งอยู่ด้านซ้ายมือก่อนขึ้นไปยังสะพานนาคราช เป็นอาคารก่อด้วยหินทรายและศิลาแลง ผังของอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 26 คูณ 35.10 เมตร อาคารหลังนี้สันนิษฐานว่าเป็นที่ประทับเปลื้องเครื่องราชกกุธภัณฑ์รวมทั้งเครื่องสูงทั้งหลาย อันแสดงความเป็นพระราชาธิบดีออกพักไว้ ก่อนเสด็จประกอบพิธีภายในศาสนสถาน บริเวณด้านหน้าซุ้มประตูด้านทิศใต้มีสะพานนาคราชซึ่งเป็นทางเดินเข้าปราสาท ก่อเป็นสะพานนาคราชทำจากหินทราย ลักษณะเป็นสะพานรูปกากบาทขนาดกว้าง 4 เมตรยาว 31.70 เมตร ยกสูงจากพื้นดินประมาณ 2.50 เมตร ราวสะพานโดยรอบทำเป็นตัวนาคราช ชูคอแผ่พังพานเจ็ดเศียร หันหน้าออกเชิงบันไดทั้งสี่ทิศ เศียรนาคเหล่านี้มีรัศมีติดกันเป็นแผ่นจำหลักลายในแนวนอน ที่เชิงบันไดมีประติมากรรมรูปสิงห์คู่หนึ่งตั้งอยู่สลักจากหินทรายทำหน้าที่พิทักษ์รักษาศาสนสถาน สะพานนาคราชนี้อาจมีจุดมุ่งหมายให้เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงทางเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ตามคติความเชื่อในเรื่องจักรวาลซึ่งเชื่อถือสืบต่อกันมาทั้งศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธก็เป็นได้ ผ่านสะพานนาคราชเข้ามาเป็นกำแพงแก้วซุ้มประตูหรือโคปุระ ประกอบด้วย3คูหา คูหาแรกมีขนาด6 คูณ 4 เมตร คูหากลางมีขนาด6 คูณ 13 เมตร และคูหาสุดท้ายคือส่วนที่ออกไปสู่บริเวณลานกว้างด้านใน ด้านข้างทั้งสองข้างชักปีกออกไปต่อกันกับกำแพง ผังโดยรวมของซุ้มจึงมีลักษณะเป็นรูปกากบาท ซุ้มประตูลักษณะเดียวกันนี้มีอยู่ทั้งสี่ทิศ ทั้งหมดก่อด้วยศิลาทรายสีแดงเป็นหลัก มีศิลาแลงบางส่วน และมีหินทรายขาวประกอบในส่วนที่ต้องการความแข็งแรงเป็นพิเศษเช่นกรอบประตูหน้าต่างและทับหลังเป็นต้น เมื่อผ่านซุ้มประตูด้านทิศใต้เข้ามาจนถึงคูหาสุดท้าย จะพบชาลาทางเดินซึ่งลานชั้นนอกของปราสาทเป็นแนวทางเดินทอดไปประตูกลางของซุ้มประตูระเบียงคด บรรณาลัยตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกของระเบียงคด มีอาคารสองหลังสร้างจากหินทรายสีแดงที่มีลักษณะและขนาดเดียวกันคือเป็นรูปสี่เหลี่ยม กว้าง 2.5 เมตรยาว 26.5 เมตร สร้างเรียงต่อกันตามแนวเหนือใต้ อาคารดังกล่าวมีประตูที่ผนังด้านทิศเหนือและทิศใต้ด้านละ3ช่อง ประตูกลางทำเป็นมุกยื่นออกมา ส่วนผนังอาคารที่เหลืออีก2ด้านปิดทึบ อาคารสองหลังนี้จัดเป็นอาคารขนาดใหญ่ เชื่อกันว่าเป็นบรรณาลัย ซึ่งหมายถึงสถานที่เก็บรักษาคัมภีร์ต่างๆทางศาสนา ที่บริเวณมุมทั้งสี่ของลานชั้นนอก มีสระน้ำอยู่มุมละ1สระ สระเหล่านี้ไม่ได้มีมาแต่เดิมพร้อมกับสร้างปราสาท แต่มาขุดขึ้นทีหลัง เนื่องจากบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของวัดต่างๆ ซึ่งย้ายออกไปสร้างใหม่ข้างนอกปราสาทแล้ว ประกอบกับพบหลักฐานได้แก่ พระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนปลายจำนวนหนึ่ง จึงสันนิษฐานว่าสระน้ำเหล่านี้น่าจะสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย และสระเหล่านี้คงเป็นสระที่ขุดขึ้นเพื่อเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ประจำวัดนั่นเอง เมื่อเดินผ่านชลาทางเดินเข้าไป จะพบซุ้มประตูและระเบียงคด ซึ่งมีลักษณะก่อเป็นห้องยาวต่อเนื่องกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมรอบปราสาทชั้นใน เป็นทางเดินที่มีผนังกั้นและหลังคาคลุม ภายในสามารถเดินทะลุถึงกันได้โดยตลอด ระเบียงคดทั้งสี่ด้านก่อด้วยหินทรายสีแดง ยกเว้นส่วนที่ต้องการความแข็งแรงจะใช้หินทรายสีขาว เช่น กรอบประตูหน้าต่าง และเสารองรับ ผนังด้านในเจาะเป็นช่องหน้าต่างเป็นระยะตรงกัน ส่วนด้านนอกเจาะเป็นช่องหน้าต่างหลอกประดับลูกกรงสลัก อย่างที่เรียกว่าลูกมะหวด หลังคามุงด้วยหินทรายที่พื้นห้องของซุ้มประตูระเบียงคดเกือบทุกด้าน พบแผ่นทองดุลลายรูปดอกบัว8กลีบ บรรจุไว้ในช่องที่ทำไว้เฉพาะ แผ่นทองเหล่านี้มีฝังไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล ตามประเพณีการสร้างปราสาท ซึ่งพบในปราสาทอื่นๆด้วย เช่น ปราสาทตาเมือนธม กิ่งอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทพนมรุ้ง และปราสาทเมืองต่ำเป็นต้นซุ้มประตูระเบียงคดด้านทิศใต้ พบหลักฐานสำคัญคือ จารึกบนกรอบประตูห้องกลางด้านทิศตะวันออก จารึกด้วยอักษรขอมโบราณ ระบุชื่อกมรเตงชคตะวิมาย และกล่าวถึงการสร้างรูปเคารพที่สำคัญคือกมรเตงชคตะเสนาบดี ไตรโลกยวิชัย ในพุทธศักราช 1651 บริเวณลานชั้นในเป็นที่ตั้งของปราสาทประธานซึ่งเป็นศูนย์กลางของศาสนสถานแห่งนี้ ปราสาทประธานสร้างด้วยหินทรายสีขาว หันหน้าไปทางทิศใต้ สูง 28 เมตร ฐานรูปสี่เหลี่ยมย่อมุม กว้าง 22 เมตร มีมุก3ด้าน ด้านหน้ามีมณฑป คือห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด 8 คูณ 15 เมตร เชื่อมต่อกับองค์ปราสาท ทั้งองค์ปราสาทและมณฑปตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน องค์ปราสาทมีลักษณะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม มีมุกยื่นออกไปทางด้านทิศตะวันออก ทิศเหนือ และทิศตะวันตก หน้ามุกทั้งสามมีบันไดและประตู ภายในอาคารมีห้องสี่เหลี่ยม ใช้เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพสำคัญของศาสนสถาน รูปเคารพดังกล่าวได้สูญหายไปแล้ว ถัดจากองค์ปราสาทขึ้นไป คือส่วนยอดหรือส่วนของหลังคา เรียกว่า ชั้นเชิงบาทรวม5ชั้น ที่เชิงหลังคามีรูปสลักเป็นครุฑแบก อยู่ตรงกลางทั้ง4ทิศ ประดับโดยรอบด้วยกลีบขนุนที่จำหลักเป็นรูปเทพต่างๆ โดยมีเทพประจำทิศอยู่ตรงกลาง มีเศียรนาคอยู่มุมกลางของแต่ละมุม เหนือชั้นเชิงบ่าสุดท้าย คือยอดบนสุดสลักเป็นดอกบัว องค์ประกอบของปราสาทประธานล้วนมุงหลังคาด้วยแผ่นหินสลักเป็นลอนเลียนแบบกระเบื้องดินเผา ซ้อนเหลื่อมกันขึ้นไปเป็นรูปโค้งลดชั้น ประดับสันหลังคาด้วยบาราลี องค์ปราสาทมีการจำหลักลวดลายประดับตามส่วนต่างๆอย่างงดงาม เช่น เสาประดับผนัง เสาประดับกรอบประตู และกรอบหน้าบัน ส่วนต่างๆเหล่านี้นิยมสลักเป็นลวดลายพันพฤกษา ส่วนที่หน้าบันและทับหลัง มักสลักเป็นภาพเล่าเรื่องเกี่ยวกับศาสนา ทั้งเรื่องจากคัมภีร์ฮินดู และศาสนาพุทธลัทธิมหายาน ภาพเกี่ยวกับพระศาสนาได้แก่ ภาพสลักพระโพธิสัตว์ไตรโลกยวิชัย และภาพเล่าเรื่องรามายณะ ซึ่งมีเนื้อความสรรเสริญวีรบุรุษ ต่อมาเมื่อมีศาสนาพราหมณ์เกิดขึ้น และได้วิวัฒนาการเป็นศาสนาฮินดู เช่น ภาพพระรามจองถนน ภาพพระรามพระลักษณ์ต้องสอนนาคบาท ภาพพระรามเสด็จกลับเมืองอโยธยา ภาพพระกฤษณะฆ่าพระยากง ด้านหน้าปราสาทประธานทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีโบราณสถานปรางหินแดงและหอพราหมณ์ ซึ่งอาคารทั้งสองหลังตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน องค์ปรางสร้างด้วยหินทรายสีแดง ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม ขนาดกว้าง 11.40 เมตร สูงประมาณ 15 เมตร มีประตูก่อเป็นมุกยื่นออกไปทั้งสี่ทิศ หอพราหมณ์สร้างด้วยหินทรายและศิลาแลงเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 6.50 คูณ 17 เมตร มีมุกยื่นออกไปเป็นบันไดและประตูเข้าออกทางทิศตะวันออกและตะวันตก นักวิชาการเชื่อว่าหอพราหมณ์นี้คือบรรณาลัยของปราสาทองค์นี้ ส่วนทางด้านตะวันออกเฉียงใต้แนวเดียวกับปรางหินแดงเป็นที่ตั้งของปรางพรหมทัต สร้างด้วยศิลาแลงฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมกว้าง 14.5 เมตรสูงประมาณ 16 เมตร มีหินทรายสีขาวประกอบบางส่วนที่ต้องการความแข็งแรงและจำหลักลวดลายประดับเช่นเสากรอบประตูและทับหลังเป็นต้น ภายในมีประติมากรรมบุคคลขนาดใหญ่สลักด้วยหินทรายลักษณะนั่งขัดสมาธิสภาพไม่สมบูรณ์แขนทั้งสองข้างหายไป เชื่อกันว่าเป็นรูปพระเจ้าชัยวรมันที่7ชาวบ้านเรียกว่าท้าวพรหมทัต อีกชิ้นหนึ่งเป็นประติมากรรมสตรีนั่งคุกเข่าสลักด้วยหินทรายสภาพไม่สมบูรณ์ส่วนศีรษะและแขนหายไป เชื่อกันว่าอาจเป็นรูปพระนางชัยราชเทวีมเหสีของพระเจ้าชัยวรมันที่7ชาวบ้านเรียกตามนิยายพื้นบ้านว่านางอรพิม ปัจจุบันประติมากรรมทั้งสองชิ้นและโบราณวัตถุที่ได้จากการขุดค้นและขุดแต่งปราสาทพิมาย เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย อุทยานประวัติศาสตร์พิมายเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.